มาแยบแยบไปดิแยบไปดิ3ทีนอนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงซะ มากี่ตัวกี่ตน2ตัว2ตัวตนโอเค แยบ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  ไอ้นั่นยังมาไม่แยบจะนั่งทำมะเขือเอา3โอเคปิดประตูไปก่อนเฮ้ยจะเหมือนจะหัวโอ้ my god เข้ามาได้ไงทะลุเข้ามาได้ยังไง hack map เหรอนี่นะนวดหำนวดหำจะได้ตุงๆโอ้โห พอดีแหละมาทางหน้าร้านเราจะได้ลงไปเก็บของในจักรยานด้วยนะครับฝากเอาไว้ก่อนนะ ลืมกดรับเพ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถือว่ารับของรางวัล2รอบกันแล้วกันเอ้ยแต่ว่ารอบนี้ก็ได้ของดีแล้วนะถือว่าโหดมาก มีนกไหมผมว่าต้อง งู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 ต่อยเอาไงมีไม่ อะหมัดเดียว อยู่ไหนนะตัวติดไฟตะกี้นี้มาเคลียร์กันก่อน แกต้องใช้ปืนแกต้องใช้ปืน โอเคดอกกระเป๋าซะด้วยขอบคุณครับขอกับข้าวได้ไหมหนังสือรถ1เล่มครับผมคุณเจนครับขอรับภารกิจเพิ่มเติมนะ unboxing ยิมอ๋อยิมเหรอไม่เคยไปแฮะชื่อแปลกๆจิม โอ้ใกล้ๆเลยไม่ได้ไกลมากเฮ้ยไม่เคยมายิมนี้ยิมใหม่ใช่ไหมเพิ่งเปิดใหม่ โอ้ my god ขอบอกได้เลยนะครับนี่ไอ้เจ้านี่ผมคันไม้คันมือหมดแล้วเนี่ยดูมันได้ mechanical โอ้โหผมไม่น่ารับ quest รอบแรกเลยอะน่าจะเข้ามางัดไอ้พวกนี้ก่อน3ตัวใช่ไหม ตัวหนักๆ1ตัวครับวิ่งนะเพราะว่าตอนนี้มันคืนแดงคืนแดงไม่ใช่คืนแดงกลางคืนต้องบอกว่ากลางคืน มาที่สว่างสว่างหน่อยมาที่สว่างต่อยได้ต่อยดีต่อยไปดี biker รอทีหลัง ล้มหมดเอาให้โอ๊ยโอ๊ยโทษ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 นี่แน่เอาให้ล้มไม่ให้ลุก อย่าลุกพี่ไบโอ๊ยมันสวนกลับเราได้ว่ะไอ้ biker เนี่ย